กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ และสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ รายวิชาสมถภาวนานะครับ ผมนาย Piyapol Plubwangklum หลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิปัสสนาภาวนาแผนสอง คณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ขออนุญาตนำเสนออรูปฌานสี่ครับ โดยความหมายของอรูปฌานสี่นะครับ ถือว่าเป็นฌานละเอียดและอยู่ในระดับฌานที่สูงสุด ท่านที่ปฏิบัติได้อรูปทั้งสี่นี้แล้ว เจริญวิปัสสนาญาณ ย่อมได้บรรลุมรรคผลรวดเร็วเป็นพิเศษ เพราะอารมณ์ในอรูปฌานและอารมณ์ในวิปัสสนาญาณนั้นมีส่วนคล้ายคลึงกันมากเลยครับ ต่างแต่อรูปฌานนั้นเป็นสมถภาวนา มุ่งดำรงฌานมุ่งดำรงฌานเป็นสำคัญสำหรับวิปัสสนาภาวนาเนี่ย มุ่งรู้แจ้งเห็นจริง ตามอำนาจของกฎธรรมดาเป็นสำคัญ แต่ถ้าว่าอรูปฌานนี้เนี่ยก็มีลักษณะเป็นฌานปล่อยอารมณ์ คือไม่ยึดถืออะไรเป็นสำคัญ ปล่อยหมดทั้งรูปและนาม ถือความว่างเป็นสำคัญครับ ถือว่าฌานนี้เป็นฌานที่มีอรูปธรรมเป็นอารมณ์นะครับ ประกอบไปด้วยสี่ประการด้วยกันครับ ประการที่หนึ่ง อากาสานัญจายตนะครับ คือฌานอันกำหนดอากาศ คือช่องว่างหาที่สุดมิได้เป็นอารมณ์ครับ ความสำคัญ ภิกษุบรรลุอากาสานัญจายตนะฌาน โดยกำหนดว่าอากาศหาที่สุดมิได้ เพราะร่วง เพราะร่วงรูปสัญญา ดับปฏิฆสัญญา ไม่กำหนดนานัตตสัญญาโดยประการทั้งปวง ภิกษุนั้นย่อมเห็นประจักษ์ชัดดังนี้ว่า แม้อาแม้อากาสานัญจตายนะฌานนี้แล ก็ถูกปรุงแต่งแล้ว สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ถูกปรุงแต่งแล้ว สิ่งนั้นไม่เที่ยง มีความดับไปเป็นธรรมดา ภิกษุนั้นดำรงอยู่ในธรรมนั้นแล้ว และเป็นที่บรรลุธรรม เป็นแดนเกษม จากโยคะอันยอดเยี่ยม ที่ยังไม่บรรลุโดยลำดับ ประการที่สองครับ วิญญาณัญจายตนะครับ คือฌานอันกำหนดวิญญาณที่สุดมิได้เป็นอารมณ์ โดยความสำคัญนี้นะครับ วิญญาณัญจายตนะนะครับ โดยกำหนดว่าวิญญาณหาที่สุดมิได้ ภิกษุนั้นย่อมเห็นประจักษ์ชัดดังนี้ว่า แม้วิญญาณัญจายตนะฌานนี้แล ก็ถูกปรุงแต่งแล้ว สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ถูกปรุงแต่งแล้ว สิ่งนั้นไม่เที่ยง มีความดับไปเป็นธรรมดา ภิกษุนั้นดำรงอยู่ในธรรมนั้นแล้ว และเป็นที่บรรลุธรรม เป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยม ที่ยังไม่บรรลุโดยลำดับ ประการที่สาม อากิญจัญญายตนะ คือฌานอันกำหนดภาวะที่ไม่มีอะไรอะไรเป็นอารมณ์ โดยความสำคัญนี้นะครับ อากิญจัญญายตนะฌานนี้ โดยกำหนดว่าไม่มีอะไร โดยภิกษุนั้นย่อมเห็นประจักษ์ชัดดังนี้ว่า แม้อากิญจัญญายตนะฌานนี้แลก็ถูกปรุงแต่งแล้ว ก็สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ถูกปรุงแต่งแล้ว สิ่งนั้นไม่เที่ยง มีความดับไปเป็นธรรมดา ภิกษุนั้นดำรงอยู่ในธรรมนั้นแล้ว ย่อมบรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ซึ่งการไม่มีอะไรเลยนั้น หากยังไม่บรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ก็จะเป็นโอปปาติกะ เพราะโอลัมภาคียสังโยชน์ห้าประการ สิ้นไปด้วยความยินดี เพลิดเพลินในธรรมนั้นๆ จักปรินิพพานในภพนั้น ไม่หวนกลับมาจากโลกนั้นอีก ประการที่สี่ เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน คือฌานอันเข้าถึงภาวะมีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ ความสำคัญนี้ บุคคลล่วงเนวสัญญานายสัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุสัญญาเวทิยะอธินิตโรนิโรธอยู่นี้ เป็นวิโมกข์ประการที่แปด วิโมกข์แปดประการนี้แล ผู้เข้าวิโมกข์แปดประการนี้ โดยอนุโลมบ้าง โดยปฏิโลมบ้าง ทั้งโดยอนุโลมและปฏิโลมบ้าง เข้าหรือออกได้ตามโอกาสที่ต้องการ ตามชนิดสมาบัติที่ต้องการ และตามระยะเวลาที่ต้องการ ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะเพราะอาสวะสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุนี้เราเรียกว่าผู้เป็น อุภโตภาควิมุตติ อานนท์ อุภโตภาควิมุตติอย่างอื่นที่ดีกว่า หรือประณีตกว่า อุโภโต อุภโตภาควิมุตตินี้ไม่มี โดยวิธี โดยพุทธวิธีละอาสวะในฌาน อรูปฌานสี่นี้นะครับ ขออนุญาตนำมาจาก ส่วนหนึ่งของคัมภีร์วิสุทธิมรรคแปลฉบับสมบูรณ์และพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ ยี่สิบสาม ข้อ สองร้อยสี่สิบ ครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านหลับตา ประการที่หนึ่ง อากาสานัญจา ยตนะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เรากล่าวไปเรากล่าวความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะอาศัยอากาสานัญจายตนะฌานบ้าง ข้อนี้เราอาศัยอะไรกล่าวแล้ว ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะล่วงรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง เพราะดับปฏิฆสัญญา และเพราะไม่ใส่ใจถึงนานัตตสัญญา บรรลุอากาสานัญจายตนะฌาน โดยคำนึงเป็นอารมณ์ว่า อากาศไม่มีที่สุด เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลาย คือเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันมีอยู่ในขณะแห่งอากาสานัญจายตนะฌานนั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นโรค เป็นดั่งหัวฝี เป็นดั่งลูกศร ไม่มีสุข เป็นอาพาธ เป็นของผู้อื่น เป็นของชำรุด ว่างเปล่า เป็นอนัตตา เธอย่อมยังจิตให้ตั้งอยู่ด้วยธรรมเหล่านั้น ครั้นแล้ว เธอย่อมโน้มจิตไปเพื่ออมตธาตุนั้นว่า นั่นสงบ นั่นประณีต คือธรรมเป็นที่สงบแห่งสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปธิทั้งปวง ความสิ้นตัณหา ความคลายกำหนัด ความดับ นิพพาน เธอตั้งอยู่ในอากาสานัญจายตนะฌานนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้ายังไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เธอย่อมเป็นอุปปาติกะจากปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะโอรัมภาคียสังโยชน์ห้าสิ้นไป ด้วยความยินดีเพลิดเพลินในธรรมนั้นๆกำหนดลมหายใจเข้าออก เข้าสู่ประการที่สอง วิญญาณัญจายตนะฌาน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เรากล่าวความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะอาศัยวิญญาณัญจายตนะฌานบ้างข้อนี้ เราอาศัยอะไรกล่าวแล้ว ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะล่วงอากาสานัญจายตนะฌานได้โดยประการทั้งปวงอยู่ บรรลุวิญญาณัญจายตนะฌาน โดยคำนึงเป็นอารมณ์ว่า วิญญาณ ไม่มีที่สุดอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลาย คือเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันมีอยู่ในขณะแห่งวิญญาณัญจายตนะฌานนั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นโรค เป็นดั่งหัวฝี เป็นลูกศร ไม่มีสุข เป็นอาพาธ เป็นของผู้อื่น เป็นของชำรุด ว่างเปล่า เป็นอนัตตา เธอย่อมยังจิตให้ตั้งอยู่ด้วยธรรมเหล่านั้น ครั้นแล้ว เธอย่อมโน้มจิตไปเพื่ออมตธาตุว่านั่นสงบ นั่นประณีต คือธรรมเป็นที่สงบแห่งสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปธิทั้งปวง ความสิ้นตัณหา ความคลายกำหนัด ความดับนิพพาน เธอตั้งอยู่ในวิญญาณัญจายตนะฌานนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้ายังไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เธอย่อมเป็นอุปปาติกะจากปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะโอรัมภาคียสังโยชน์ห้าสิ้นไป ด้วยความยินดีเพลิดเพลินในธรรมนั้นๆ ข้อที่เรากล่าวว่า เรากล่าวความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะอาศัยวิญญาณัญจายตนะฌานบ้าง ดังนี้นั้น เราอาศัยข้อนี้กล่าวแล้ว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยปล่อยลมหายใจออก ช้าๆ สบายๆ ประการที่สาม อากินจัญญายตนะฌาน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เรากล่าวไป เรากล่าวความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะอาศัยอากินจัญญายตนะฌานบ้าง ข้อนี้เราอาศัยอะไรกล่าวแล้ว ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะล่วงวิญญาณัญจายตนะฌานได้โดยประการทั้งปวง บรรลุอากินจัญญายตนะฌานโดยคำนึงเป็นอารมณ์ว่า อะไรอะไรหน่อยหนึ่งไม่มี เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลาย คือเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันมีอยู่ในขณะแห่งอากิญจัญญายตนะฌานนั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นโรค เป็นดั่งหัวฝี เป็นดั่งลูกศร ไม่มีสุข เป็นอาพาธ เป็นของผู้อื่น เป็นของชำรุด ว่างเปล่า เป็นอนัตตา เธอย่อมยังจิตให้ตั้งอยู่ด้วยธรรมเหล่านั้น ครั้นแล้ว เธอย่อมโน้มจิตไปเพื่ออมตธาตุว่านั่นสงบ นั่นประณีต คือธรรมเป็นสงบแห่งสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปธิทั้งปวง ความสิ้นตัณหา ความคลายกำหนัด ความดับนิพพาน เธอตั้งอยู่ในอากิญจัญญายตนะฌานนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้ายังไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เธอย่อมเป็นอุปปาติกะจากปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไป ด้วยความยินดีเพลิดเพลินในธรรมนั้นๆ ข้อที่เรากล่าวว่า เรากล่าวความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะอาศัยอากิญจัญญายตนะฌานบ้าง ดังนี้นั้น เราอาศัยข้อนี้กล่าวแล้ว ประการที่สี่ เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน เพราะล่วงอากิญจัญญายตนะฌานเสียได้โดยประการทั้งปวงนี้ เรียกว่า เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน เมื่ออยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ สัญญามนสิการอันประกอบด้วย อากิญจัญญายตนะฟุ้งซ่าน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า อย่าประมาทเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน จงดำรงจิตไว้ในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน จงกระทำจิตให้เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน จงตั้งจิตให้มั่นในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน เป็นผู้มีสติออกจากสมาบัตินั้น ครั้นแล้ว พิจารณาเห็นธรรมที่ล่วงแล้ว ดับแล้ว แปรปรวนไปแล้วว่า ด้วยประการนี้เป็นอันว่า ธรรมที่ไม่มีแก่เรา ย่อมมีที่มีแล้ว ย่อมเสื่อมไป เธอไม่ยินดี เธอไม่ยินร้าย อันกิเลสไม่อาศัย ไม่พัวพัน พ้นวิเศษแล้ว พรากได้แล้วในธรรมนั้นๆ มีใจอันเป็นกระทำให้ปราศจากเขตแดนได้แล้วอยู่ ย่อมรู้ชัดว่า ยังมีธรรมเครื่องสลัดออกยิ่งขึ้นไปอยู่ และมีความเห็นต่อไปว่า ผู้ที่ทำเครื่องสลัดออกนั้นให้มากก็มีอยู่ แต่ธรรมคือเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานนี้ เราไม่กล่าวว่า เป็นธรรมเครื่องขัดเกลา เครื่องขัดเกลา ในวินัยของพระอริยะ เรากล่าวว่า เป็นธรรมเครื่องอยู่ให้เป็นสุขในอัตภาพนี้ ในวินัยของพระอริยะเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติหนึ่ง สัญญาเวทยิตนิโรธหนึ่ง ต่างอาศัยกันอายตนะสองประการนี้ อันภิกษุเข้าฌานผู้ฉลาดในการเข้าสมาบัติ และฉลาดในการออกจากสมาบัติ เข้าแล้ว ออกแล้ว พึงกล่าวได้โดยชอบ เนวสัญญานาสัญญายตนะสัญญาดับในที่ไหน และใครดับเนวสัญญานาสัญญายตนะสัญญาได้แล้ว เนวสัญญานาสัญญายตนะสัญญาดับในสัญญาเวยิตนิโรธนี้ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุสัญญาเวยิตนิโรธ และท่านเหล่านั้นได้ดับเนวสัญญานาสัญญายตนะสัญญาได้แล้ว ค่อยๆลืมตา ในงานนี้ ทุกท่านคงได้คงได้ข้อคิดของอรูปฌานสี่ไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณข้อมูลจากมูลนิธิอุทยานธรรม หากมีสิ่งใดที่กระผมนำเสนอผิดพลาดไป ขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วย จบการนำเสนอขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ